โอ้ยแฮงเว้าก็แฮงเมื่อยแฮงคิดก็แฮงอุกจักสิเฮ็ดแนวใดน้อบัดเทื่อนี้น้อจังแม่นนายคัก เป็นหยังน้อลูกพี่ครับถ้ามันเมื่อยก็อย่าไปคิดหยังหลายปล่อยวางแล้วก็เดินทางสายกลางนั่นครับ โอ้ยบักธรรมะใหญ่ ก็ย้อนว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้นี่ล่ะมันคอยได้แค่เว้าได้แค่คิดนี่ละว่าแต่ลูกพี่มีหยังให้หนักใจครับเบิ่งทรงซีโร่คัก อีหยังซีโร่ของมึงอีกกระสุนเด้ครับ โอ้ยลูกพี่ผมเห็นลูกพี่ส่งเครียดๆผมก็เว้าเล่นๆม่วนๆไปสั่นละครับเว้าให้ฟังเบิ่งดูครับมีอีหยังก็เรื่องโครงการรัฐบาลนั่นติที่ว่าสิซอยชาวนาค่าปุ๋ยคนละครึ่งน่ะเฮ็ดแบบซี่มันได้จังไดสิซอยเกษตรกรซอยชาวนาเพิ่นว่าอันเก่าน่ะมันดีแล้วแต่ก่อนซอยเกษตรกรซอยชาวนาไร่ละพันแต่ละครอบครัวบ่เกิน 20,000 บาทซอยค่าเก็บเกี่ยวอีกไร่ละ500สรุปชาวนาสิได้ประมาณไร่ละ 1,500 ปานนั้น มันก็ยังบ่พอแล้วโครงการใหม่ที่เพิ่นออกมานี่ค่าปุ๋ยคนละครึ่งเพิ่นว่าอันเงินซอยเหลืออันเก่าที่ว่าไร่ละพันน่ะแล้วก็ที่ว่าซอยค่าเก็บเกี่ยว500ต่อไร่น่ะก็บ่ได้เพิ่นมาให้ค่าปุ๋ยแทนบัดค่าปุ๋ยผัดบอกว่าถ้าเจ้าอยากได้ปุ๋ยเจ้าต้องออกเงินมาก่อนครึ่งนึงว่าซั่นสมมุติว่าอยากได้ปุ๋ยสัก10,000เนี่ยเพิ่นสิซอย 5,000 แต่ว่าให้เฮาน่ะโอนเงินให้ทางรัฐก่อน 5,000 เพิ่นคอยสิสมทบให้อีก 5,000 เป็น10,000มันแม่นอยู่บ่แบบนี้บ่ถูกครับแล้วถ้าสมมุติว่าชาวไร่ชาวนาเขาบ่มีเงินให้ทางรัฐก่อนแล้วไสเขาสิได้ปุ๋ยแม่นบ่โตว่าแม่นแล้วครับซุมื้อนี่ชาวไร่ชาวนาเขาเฮ็ดนาแต่ละปีนี่ค่าไถนาค่าหว่านข้าวค่าเกี่ยวข้าวส่วนมากเขาเซ็นกันไว้ยามปลายปีเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นเล้าเขาค่อยมาขายใส่หนี้กันบางคนค่าปุ๋ยก็ยังเซ็นแล้วนี่มันเป็นการเพิ่มภาระให้ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรหรือเปล่าแม่นบ่ครับผมเข้าใจลูกพี่เลยครับเฮ็ดแบบซี่พวกเต้าเจ้าข่อยก็ตายหมดแล้วตายเรียบมันก็แย่คักละเนาะเสียจังได๋ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยทางรัฐเขาหามาให้สิไปซื้อหม่องอื่นละเอาบิลมาเบิกเงินก็บ่ได้ว่าซั่นมันแม่นอยู่บ่แนวนี้เป็นแบบซี่สิบ่ให้คิดหลายสิบ่ให้อุกอังเอาได้จังไดแม่นบ่โตวะ เอ้า กูว่าแม่นมันฟัง มันยืนหลับตัวนี้บักกะเนี่ย อี เออ
Oh no!